เต้นจากคึกบ้านห้วยลุนะครับเออวันนี้คนเยอะมากนะครับ มีทั้งลาหู แล้วก็ลาหูป่าลาหูป่า ก็เลาะมา กะละมาฝรั่งคนไทย อ๋อกำลังเต้นสนุกมากนะครับ อันนี้อันนี้เป็นคนไทยนะครับ วันนี้มาเป็นลาหู อันนี้ อันนี้ฝรั่งนะครับ วันนี้มาเป็นลาหู อันนี้ก็ฝรั่งนะครับ อันนี้มาเต้นจากคึเต้นจากคึอ๋อ อันนี้ก็เป็นลาหูแดงนะครับลาหูแดงลาหูแดงใส่ชุด สวยงามมากนะครับ โอ้ อันนี้เต้นรำผู้ชาย โอเค เอ่อกำลังเปลี่ยนท่าครับ มีหลายท่านะวันนี้ เออสนุกมากครับสนุกมากเชิญมาเที่ยวได้นะครับ โอ้ โอเค อันนี้เต้นแบบผู้ชาย ผู้ชายก็จะเต้นแบบนี้นะครับ ผู้ชายจะเต้นกันสนุกมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่